คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ทุกสรรพชีวิตต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนของสังสารวัฏ สังสารวัฏที่กล่าวถึงนี้ หมายถึงวงจรแห่งการเวียนตายเวียนเกิด อยู่ในภพภูมิต่างๆ อย่างไม่รู้จบสิ้น ด้วยอำนาจของไตรวัฏฏะ คือวังวนสามอย่างได้แก่ หนึ่ง กิเลส หมายถึงนิสัยไม่ดีที่ทำให้จิตใจหมอง เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง สอง กรรม หมายถึงการกระทำที่ถูกกระตุ้นจากอำนาจกิเลส สาม วิบาก หมายถึงผลที่เกิดจากการกระทำ เมื่อมีกิเลสเป็นแรงกระตุ้น จึงทำให้ไปก่อกรรม กรรมเป็นสาเหตุให้เกิดวิบาก จึงต้องรับผลจากการกระทำของตน ทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในภพภูมิต่างๆ ตราบใดที่สรรพสัตว์ยังตัดวงจรนี้ไม่ได้ ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย หมุนวนอยู่เช่นนี้ จนกว่าจะดับกิเลสในใจให้หมดสิ้น บรรลุพระนิพพาน จึงจะพ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏได้ เมื่อรู้สาเหตุของวงจรแห่งสังสารวัฏแล้ว เราก็ควรหาทางที่จะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์นี้ให้ได้ ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามหลักศีล สมาธิ ปัญญา จิตใจของเราจะถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์และสว่างไสว จนทำให้สามารถเข้าใจและแก้ไขสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างถูกต้อง กิเลสในใจจะค่อยๆลดลง เมื่อเราตั้งใจนั่งสมาธิ ภาวนา กลั่นจิตกลั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถขจัดกิเลสในใจได้หมดสิ้น เราจะหลุดพ้นจากวังวนแห่งสังสารวัฏ เช่นเดียวกับพระพุทธองค์ และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย